ลุ่มน้ำท่าจีนเนี่ยเจอเมกะโปรเจกต์ประมาณ เจ็ดแปด ครั้ง ปีสี่ห้าเนาะเราเจอเขื่อนกั้นท่ากั้นแม่น้ำท่าจีนที่ใหญ่มาก สอง จุดนะคะ ราคาเป็นหมื่นล้าน ช่วงนั้นเนี่ยลุ่มน้ำท่าจีน สี่ จังหวัดก็รวมพลังกันนะคะ แล้วก็มีคำหนึ่งที่เราได้ใช้เขาเรียกว่าผลพวงจาก รัฐธรรมนูญ สี่สิบ ที่เป็นประชาธิปไตยมากที่สุด คำตัดสินของวันนั้นเนี่ยก็คือตัดสินให้ต้องยุติโครงการและไปทบทวนใหม่เนื่องจากขาดการมีส่วนร่วม อีกโครงการหนึ่งที่ต่อจากนั้นเนี่ยก็คือโครงการเส้นทางลัดภาคใต้ ซึ่งเชื่อมต่อตั้งแต่นครปฐมไปจนถึงเพชรบุรี เขาเรียกว่าตัดตัดอ่าวไทยเลย โครงการนั้นเนี่ยในเรื่องของการศึกษาเนี่ยทางธรรมศาสตร์เนี่ย เป็นผู้ที่รับในเรื่องของมวลชนสัมพันธ์ แล้วก็เป็นผู้ที่รับในการทำเวทีประชาพิจารณ์ทั้งหมด ซึ่งคุณภาพสูงมาก อันนั้นก็คือจัดตั้งให้ภาคประชาสังคมของทั้งสี่จังหวัดที่มีเส้นทางผ่านเนี่ยคัดเลือกประชาสังคม แล้วก็ไปฝึกเป็น facilitator เอ่อ เรียนรู้เรื่องระบบประชาพิจารณ์ การรับฟังความคิดเห็น แล้วก็รายละเอียดของโครงการทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้น แต่ปรากฏว่าเล่มรายงานเล่มนี้เนี่ยเป็นเล่มที่ใหญ่มาก แล้วก็ทางด้านเพชรบุรีกับสมุทรสงครามโดยพี่เจียวสุรจิตนะคะ ตอนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งเป็นไอดอลของพวกเราเนี่ย เอ่อ ไม่เห็นว่าในส่วนที่ตัดตัดลงทะเลเนี่ยมีมีผลกระทบสูงมาก เพราะนั้นก็เลยอ้างอิงจากรายงานเล่มนี้เนี่ยปัจจุบันท่อนที่ตัดลงทะเลหายไปแล้วนะคะ เหลือแต่นครปฐมชะอำถ้าทุกคนดูในแผนที่ และ ยี่สิบ กว่าปีเพิ่งจะได้เริ่มก่อสร้าง มันยาวนานมากเนี่ยเขาถึงไม่ชอบนะ มันเป็นอะไรนะเล่มศึกษาขัดใจแม่ ใหญ่กว่านั้นหลังจากปีน้ำท่วมเนี่ยพอมาเจอรัฐธรรมนูญ ห้าสิบ เนาะโครงการ สามจุดห้า แสนล้าน อันนี้นี่เปิดศึกใหญ่มาก เพราะว่าสี่ลุ่มน้ำมาร่วมมือกัน ตั้งแต่ลุ่มน้ำท่าจีน ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างตอนกลางตอนบน รวมไปถึงลุ่มน้ำแม่กลอง การมีส่วนร่วมของสี่ลุ่มน้ำเนี่ยก็ใหญ่มากจริงๆ เพราะว่าในโปรเจกต์นี้เนี่ยระบบนิเวศทั้งหมดเนี่ยของประเทศไทย เพราะว่าในตัวที่ซ่อนอยู่จะคล้ายๆ อี อี ซี นะ มันเป็นลักษณะพรบเงินกู้ สามจุดห้า แสนล้านก็จริง แต่ตัวที่ซ่อนอยู่โปรเจกต์ใหม่เนี่ยก็คือ เอ ห้า ขานุที่แม่น้ำใหม่เท่านั้น นอกนั้นเนี่ยมันเป็นการเอาประกอบสร้างไอ้โครงการเก่าๆเน่าๆเนาะ เราแอบบอกงี้เนาะ เจ็ด แปด เก้า หน่วยงานเข้ามาหมดเลย เพื่อมาอยู่ใต้ร่มนี้เพื่อใช้สิทธิพิเศษเนี่ยมันจะดู pattern คล้ายๆกับ อี อี ซี เป๊ะเลย มันทำให้เกิดการเรียนรู้ที่บิ๊กแบงมาก แล้วก็นับจากนั้นเนี่ยในรายเล็กรายน้อยที่ต้องไปเกิดระดับจังหวัดเนี่ยก็จะมีองค์ความรู้ติดตั้งอยู่กับตัวเขา แล้วก็ลุกขึ้นมาสู้กันในรายจังหวัดได้ เพราะว่า สามจุดห้า แสนล้านไม่ผ่านนะคะ เพราะว่า ไปถูกฟ้องโดยสมาคมโลกร้อนนะคะ โดยคุณนักร้องนะคะ แล้วก็ไม่ผ่านพรบชุดนี้ เราจะมองเห็นว่ามันจะมีวิวัฒนาการที่คู่ขนานร่วมกันของภาคประชาสังคมกับภาครัฐเนาะที่กำลังอยากจะทะลุโครงการทั้งหลายเนี่ย ภาคประชาชนเนี่ยมองระบบกว้างออก มองนิเวศทั้งหมดออก แต่ภาครัฐไม่ เขาเรียนรู้นะ จากนี้มาบริษัทที่ปรึกษาจะจี้จิกเฉพาะเรื่องนี้เท่านั้น ถ้าเธอตอบนอกจากนี้เนี่ยไม่ลงในรายงาน แล้วมันจะไปเจอกันกี่โมง รายงานที่ได้มีโอกาสอ่านหลายครั้ง แต่ละครั้งที่เจอทั้งที่ท่าจีนเอง แล้วก็ไปช่วยเพื่อนๆในจังหวัดอื่นๆเนี่ย มันไม่เคยเหมือนกัน บางครั้งเราเจอ ที โอ อาร์ เอาล่ะ โอเค การศึกษาเบื้องต้นพอรับได้เนาะ มันก็ยังชิวๆ แต่พอหลังๆเนี่ยมันจะรวบรัดมาก เป็นการศึกษาและออกแบบวิศวกรรม อันนี้หนักเข้าไปแล้ว หน้าตาดีมากเลยมาเห็นยันหลังคาบ้าน จี ไอ เอส เห็นตารางบ้านเลขที่ที่ดินโฉนด ชาวบ้านอกสั่นขวัญแขวนนอนไม่หลับจนถึงขั้นที่ป่วยไข้กันไปเลย ทั้งๆที่เป็นเพื่อการศึกษา มันเขย่าขวัญคนที่เป็นเจ้าของมาก อย่างโครงการสนามบินอย่างเงี้ย ตอนหลังนี่หนักกว่านั้นอีก เอ่อ ศึกษาเบื้องต้น ออกแบบวิศวกรรม และออกแบบ ที โอ อาร์ ในการ เอ็ม โอ ยู สัมปทาน มันเริ่มลงละเอียดไปอีก ทีนี้เนี่ยในภาพรวมที่เราบอกว่าการมีส่วนร่วมที่มันรู้สึกว่าเป็นแค่ตายาง หรือว่ารู้สึกว่าเป็นแค่พิธีกรรมเนี่ย สิ่งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงในทุกๆครั้ง จากประสบการณ์ที่เจอแปด แปดครั้งของเมกะโปรเจกต์ที่ไปพบเนี่ย มันเกิดขึ้นจริง เนื่องจากว่าชุดข้อมูลที่เขาให้ข้อมูลเราเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะมีแต่ข้อดี มันไม่มีข้อเสีย ทีนี้มันก็เป็นงานที่กลุ่มภาคประชาสังคมทั้งหมดเนี่ย ชุติมาเนี่ยโชคดีอยู่ในลุ่มน้ำท่าจีน แล้วก็มีชาวท่าจีนที่จัดตั้งองค์กรของตัวเองอย่างแข็งแรง และก็จะมีกลุ่มวิชาการที่อยู่ด้วย สามารถที่จะเขาเรียกว่าเซตเวทีคู่ขนาน อันนี้เป็นเครื่องมือหนึ่งเนาะ แต่มันจะมีไม่เหมือนกันทุกจังหวัด และบางครั้งเนี่ยกลุ่มท่าจีนเนี่ยเขาเก่งมาก เขามีวงนอก มีวงใน มีช่องทางพิเศษอะไรที่จะได้ข้อมูลมา ที่จะนำเสนอข้อมูลที่จะส่งจดหมายส่งเอกสาร ซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยแต่ละครั้งที่เกิดขึ้นมันไม่ปกติ พอมันไม่ปกติเนี่ยวันหนึ่งเราก็มานั่งคิดกัน แล้วถ้าพวกเราตายหมด เราไม่มีเส้นสาย เราไม่มีช่องทาง เราไม่มีรูปแบบพิเศษแบบนี้เนี่ย จะเกิดอะไรขึ้น ยกตัวอย่างเรื่องสนามบินนครปฐมอะค่ะ เขาเรียกว่าเป็นปาหี่ระดับประเทศนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเขาจะสร้างสนามบินส่วนบุคคล ที่คนทั้งจังหวัดนครปฐมเนี่ยไม่มีสิทธิ์ได้ขึ้นเลย เพราะว่าไม่มีเครื่องไม่มีเครื่องบินส่วนตัว ปรากฏว่าในระบบประชาพิจารณ์และการสร้าง พี อาร์ ทั้งหมดทำให้คนทั้งจังหวัดรวมทั้งหน่วยราชการเข้าใจผิดหมดเลยว่าเป็นสนามบินพาณิชย์ที่จะมีคนเป็นล้านมาเดินซื้อข้าวหลามในองค์พระ มีโอกาสที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งเล่มหนึ่งมาให้ คือการศึกษานี้มีสองเล่มเรามารู้ภายหลัง เล่มหนึ่งระบุชัดเจนว่าศึกษาเพื่อดำเนินการเรื่องสนามบินส่วนบุคคล private business area เพราะนั้นเนี่ยการรับฟังทั้งหมดเนี่ยเราร้องขอมาที่กรรมาธิการคมนาคมวุฒิสภาและสสว่าการรับฟังทั้งหมดต้องเป็นโมฆะ เพราะว่าคุณบิดข้อเท็จจริง ทุกคนที่กรอกแบบสอบถามกรอกด้วยความเข้าใจว่ามันคือผลประโยชน์ของจังหวัดนครปฐมแต่เราจะถามหาความเป็นกลางของเขาได้จากที่ไหน ความเป็นกลางที่ว่าเนี่ยมันคือความยุติธรรมระหว่างสองฝ่าย การนำเสนอข้อดีและข้อเสียไปด้วยกันเพื่อให้ประชาชนตัดสินใจ เพราะนั้นเนี่ยมันจะเป็นองค์กรในรูปแบบใดก็ได้ แต่ฟังก์ชันมันหรือ character ของเขาเนี่ยต้องเป็นกลางและเป็นที่ยอมรับ และที่สำคัญเนี่ยมันต้องมีลักษณะของทรัพยากรมากพอ ถามจริงๆว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา เจ็ดแปด โครงการเนี่ยมีสถาบันมีมหาวิทยาลัยมาช่วยลุ่มน้ำท่าจีนเยอะมาก แต่มาช่วยช่วยหยุดหยุดอ่ะเพราะเงินหมดงบไม่มีไม่ใช่โครงการวิจัยหมดเฟส เจอมาทุกรูปแบบ เรารู้สึกว่าเขาใจดี แต่เขามีพลังทางทรัพยากรไม่พอ ซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยชุกก็มีเจอไอดอลรุ่นใหญ่หลายคนเนาะที่รู้สึกว่าท่านเหล่านี้แหละควรที่จะมาเป็นคณะกรรมการที่สามารถที่จะช่วยให้ระบบยุติธรรมสิ่งแวดล้อมเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ภายใต้องค์กรอะไรบางอย่าง แล้วก็ตัดสินชี้ขาดได้ด้วยว่าตกลงว่าทุกวันนี้เราที่เรากังวลนอนไม่หลับกันเนี่ยเพราะว่าทุกท่านพอจะรู้นะคะว่ามันไม่มีคำว่ายกเลิกโครงการ มันมีแต่คำว่ายุติระงับกลับไปศึกษาใหม่ และปัจจุบันนี้เราจะกลัวกันมากว่ามันคือซอมบี้ พอมีลักษณะของการเมืองที่เอื้อเขาหรือผลกลุ่มผลประโยชน์รวบรัดกันได้ ก็จะกลับมาใหม่ อย่างเขื่อนแม่น้ำท่าจีนเนี่ย ยี่สิบสอง ปี เมื่อปีที่แล้วเอาแล้วค่ะ สมุทรสาครส่งเมสเสจมาบอกเราว่า อ่า จะมาอีกแล้วนะ นครปฐมอย่าค้านนะ อยากได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น เราก็อึ้งกันไปเลย เนี่ย เรากลัวซอมบี้มาก สนามบินเราก็กลัวซอมบี้มากนะคะ องค์กรด้านสิ่งแวดล้อมเนี้ยสามารถที่จะมีศักยภาพหรือมีอำนาจมากพอที่จบเรื่องนี้ได้หรือไม่ ถ้ามันเป็นโครงการที่มันไม่ดีไม่ work ไม่มีส่วนร่วมหรือไม่จำเป็นต่อนิเวศหรือขัดขวางหรือเป็นเอเลี่ยนของระบบนิเวศแล้วเนี่ยต้อง delete ออกได้
อืม
มันต้องมีความชัดเจนเรื่องนี้ ชาวบ้านจะได้นอนตายตาหลับ แล้วก็ภาคประชาสังคมเองก็จะได้ไม่ต้องมาลุกลี้ลุกลนกับเรื่องนี้เลิกลักเลิกลักจะมาเมื่อไหร่เหมือนภูเขาไฟจะระเบิด